มันคือลำโพงที่ใครหลาย ๆ คนก็รู้จัก มันคือ soundbar ที่ราคาคุ้มค่า มันคือลำโพงที่ทำให้เวทีเสียงเนี่ยกว้างไกล มันคือ Creative Stage ยกเวทีมาไว้อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน มาไว้อยู่ที่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อชาว Extreme IT ทุกท่านกลับมาเจอผมเหมือนเดิมครับนบ Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้รับลำโพงอีกหนึ่งตัวจากทาง Creative มานะครับ เป็นตัว Creative Stage ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า ราคาคุ้มสบายกระเป๋าหลังจากที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัว Creative Katana ไปนะครับ ที่เป็นลำโพง soundbar รุ่นท็อปของทาง Creative ไปเนี่ยราคาอาจจะดูแรงไปสักนิดประมาณ 7,500 ถึง 8,000 แต่วันนี้ Creative ได้ออกตัวใหม่มานะครับ เป็นลำโพงเจ้า Creative Stage ตัวนี้ราคาย่อมเยาจับต้องได้อยู่ที่ 2,990 บาท แล้วผมเห็นมีบางร้านจะจัดโปรเป็นช่วงๆ ก็เหลือ 2,600 2,700 ก็ไปลองหาดูตามจังหวะแต่ราคากลางจะอยู่ที่ 2,990 บาท และผมบอกเลย ของหมดก่อนที่จะส่งรีวิวอีกคือขายดีมากๆด้วยราคาที่ดีนะครับ มีซับวูเฟอร์ที่เบสแน่นมาก แล้วก็ตัว soundbar ตัวนี้เนี่ยสามารถวางแล้วไม่รกโต๊ะ ปกติถ้ามันเป็นลำโพงตั้งด้านข้างเนี่ยมันจะรกใช่ไหมตัวนี้ soundbar เราสามารถวางไว้ที่ใต้จอคอมหรือใต้จอทีวีต่างๆ ที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยได้แบบพอดิบพอดีนะครับ ตัวกล่องเล็กกระทัดรัดเป็นตัว Creative Stage ที่แปลว่าเวทีนะครับ ตัวลำโพงตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อทีวีผ่าน ARC ได้นะครับ มีหัว Optical มีหัว AUX มีหัว USB Play นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ย peak ได้ถึง 160 วัตต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Powerful Bass แล้วก็ยังคงมี Remote Controller เพื่อเอาไว้ปรับเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น soundbar ที่เรียกว่าเหมือนกับรุ่นพี่ทุกอย่างนะครับ มีของอำนวยความสะดวกในการใช้งานเนี่ยมาให้แบบครบๆนะครับ โดยตัวสเปคของ Creative ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเขียนอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Bluetooth version นะครับ 2.1 บวก EDR นะครับ แล้วก็เรื่องของ Frequency เสียงสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ย Support Code อะไรบ้าง ไฟเลี้ยงเท่าไหร่อะไรยังไงจะมีเขียนบอกอยู่ทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยเขาจะบอกว่าใช้แบตเตอรี่ที่เป็น 3A ขนาด 2 ก้อนใส่ไปที่ตัวรีโมทเพื่อเริ่มการใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูของภายในกล่องกันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้างครับ แกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันกระทัดรัดแล้วเล็กจริง ๆ นะครับ soundbar เนี่ยมีขนาดยาวประมาณเกินฟุตหนึ่งนะครับ เกินฟุตหนึ่งไปนิดหน่อยไม้บรรทัดหนึ่งน่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยาวกว่า 1 ฟุตสักเล็กน้อยนะครับ เป็นตัวลำโพงที่สามารถเอาไปยึดติดกับผนังยึดไว้ใต้ทีวี หรือว่าวางไว้ใต้จอคอมพิวเตอร์สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์นี้เราสามารถวางไว้บนโต๊ะก็ได้ วางไว้ที่พื้นก็ได้ แต่ถ้าผมแนะนำซับวูเฟอร์ตัวนี้ แนะนำให้ไปวางไว้ที่พื้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราวางไว้บนโต๊ะเนี่ย โต๊ะมันจะสั่นๆ คือเสียงมันจะได้ไม่แน่นพอสมควรนะครับ ถ้าไปวางที่โต๊ะเนี่ยรับรองเสียงดีแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ในกล่องที่แถมมาให้นะครับ จะมีตัวพลุกับตัวน็อตนะครับที่เอาไว้ยึดเข้ากับกำแพง เพื่อที่จะได้แขวนตัวลำโพงตัวนี้ได้นะครับ มันจะเป็นวิธีการแขวนแบบแขวนตะปูเลยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทภายในตัวกล่องมาให้นะครับ ซึ่งตัวนี้บอกก่อนเขาไม่ได้แถมถ่านมาให้ เราต้องไปหาซื้อถ่านมาเองนะครับผมตัวรีโมทก็สามารถเพิ่มลดเสียงเพิ่มเบสเพิ่มเสียงแหลม เลือกโหมดเสียง Equalizer Standby เปิดปิดอะไรต่างๆเนี่ยผ่านตัวรีโมทตัวนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีในชุดคู่มือต่างๆนะครับ การใช้งานการติดตั้งการเชื่อมต่อ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันติดตั้งง่ายมากแล้วก็นี่ครับถ้าสมมติคุณชอบให้สแกน QR code ตรงนี้ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าไม่ชอบให้สแกน QR code ตรงนี้แล้วก็ติดต่อเรื่องบอกเขาไปนะครับ แต่ถ้าใครได้ลองฟังเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงดีถูกใจอย่างแน่นอนครับ โดยอย่างแรกครับตัว Subwoofer นะครับจะเป็นตัวเล็กๆ จะสั้นกว่าตัว soundbar พอสมควรเลยนะครับผมเป็นแนวตั้งวางอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าตัวลำโพงเนี่ยจะมีโลโก้ Creative นะครับที่เป็นแบบสีเงินเงินเงาเงาสวยงามครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีรูสำหรับตัว Subwoofer ให้ปล่อยพลังเบสออกมานะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ครับจะมีตัวผ้านะครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับอารมณ์เป็นตู้สูตรของเขานั่นแหละนะครับ ก็ทำให้อากาศเนี่ยสามารถเข้าออกวิ่งออกได้ก็จะได้รับพลังเสียงเบสด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านหลังครับ ตัวซับวูเฟอร์ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากสายไฟเส้นเดียว โดยสายไฟตัวนี้เนี่ยเขาจะให้โยงเข้ามาเชื่อมต่อตัว soundbar นะครับ โดยสายของเขาเนี่ยยาวพอสมควรนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณวางไว้ที่โต๊ะแล้วเนี่ยมันจะสามารถลงลากไปวางไว้ที่ใต้โต๊ะอะไรเงี้ยถึงหรือเปล่า อันนี้บอกได้เลยว่าวางถึงอย่างแน่นอนครับ และในส่วนของตัวลำโพงนะครับผมลำโพงตัวนี้เขาจะมีกำลังขับ sub อยู่ที่ 4 โอห์มด้วยกันนะครับ นี่ลอกสติ๊กเกอร์ออกมานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นแบบสีเงาดำสวยงามมากนะครับ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นตะแกรงสวยๆครับ แล้วก็มีโลโก้ Creative สีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับ สามารถเชื่อมต่อหัว HDMI ที่เป็นแบบ ARC ได้นะครับ ARC ของทีวีคืออะไรนะครับ ก็เวลาเราเปิดปิดทีวีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะคือเหมือนกับ sync กับทีวีเปิดปิดพร้อมๆกันเสียงก็จะออก sync ตรงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับรองรับสาย optic ด้วยนะฮะแต่ในกล่องเขาไม่ได้มีแถมมาให้ใครที่อยากจะใช้สัญญาณ optic ต้องไปหาซื้อสายเพิ่มนะครับ พร้อมกับตัว AUX นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้เสียบกับตัวสายเขาแถมมาให้ก็ไว้ต่อกับโทรศัพท์มือถือ หรือไว้ต่อกับอุปกรณ์อะไรก็ได้ MP3 เครื่องเล่นอะไรต่างๆนะครับที่รองรับ AUX หรือเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ ผมแนะนำถ้าใครมีทุนทรัพย์สักนิดนึงไปซื้อสาย optical ครับเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ของคุณเสียงนี่โคตรเทพนะครับจะเทพกว่าการใช้สายแบบ AUX ด้วย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบโทนเสียงที่คุณชอบนะครับ ส่วนอื่นไม่มีอะไรเลยมีหูเกี่ยวกับกำแพงแค่นั้นนะครับ นอกนั้นไม่มีปุ่มไม่มีอะไรที่ตัว soundbar ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ เอาตัวนี้เสียบเข้ากับปลั๊กนะครับ แล้วเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยมาเสียบเข้ากับตัวด้านหลังนะครับ ที่มันเขียนว่า 4 โอห์ม sub นะครับ เพียงเท่านี้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วต่อปลั๊กแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธเพื่อเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอ set up แป๊บหนึ่ง โอเค หลังจากเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ไปหาถ่านรีโมทมาด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเปิดลำโพงได้ก็ตั้งเปิดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อบลูทูธคือง่ายมากก็กดสวิตช์บลูทูธ USB 1 ปุ่มอ่ะแล้วก็มาหาในโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมันจะชื่อว่า Creative Stage นะครับผมก็ตามชื่อรุ่นลำโพงเลยก็ Connect เข้าไปนะครับผมเราก็จะสามารถเปิดเพลงผ่าน YouTube หรือผ่านแอปอะไรต่างๆ ก็เปิดได้แล้วนะครับแค่นี้เปิดติดนะครับก็จะมีเสียงออกมา วิธีการใช้งานง่ายการเชื่อมต่อคือง่ายมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
Been all around the globe trying to protect your soul. We are.
What's left is a window to my soul. Come and get it.
Like a Hellcat.
I tried so hard and got so far, but in the end.
Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely.
เสียงที่ได้ยินเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ถ้าให้พูดกันตามตรงอันนี้ขอพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้ Straight เนี่ยก็เสียงอาจจะไม่ได้แบบแน่นเหมือนคาตานะนะครับ ต้องพูดก่อนเลยว่าตามราคานะครับก็คือ 2,990 บาทเนี่ยเสียงไม่ได้แบบแน่นเบสหนักกระหึ่มนะครับ เสียงค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ เรียกว่าอยู่กลางๆแล้วกันดีกว่าลำโพงติดจอดีกว่าลำโพงตั้งโต๊ะราคาถูกนะครับกับราคา 2,990 บาท ก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่งบไม่เยอะมาก แต่ถ้าใครบอกว่าต้องการความสุดเสียงเบสแน่นเสียงร้องที่เพราะใสมากกว่านะครับ อันนี้ผมแนะนำแบบจากใจจริงเลยนะครับ ว่าให้กระโดดไปเล่นตัวคาตานะเลยถึงแม้ว่าราคามันจะแพงกว่ากันเกินเท่าตัวก็ตามทีนะครับ ตัวนี้มันจะแบบอารมณ์แบบเสียงเบสจะสุดก็ไม่สุด เสียงแบบเสียงแหลมจะสุดก็ไม่สุดนะครับ มันยังแบบครึ่งๆกลางๆ อาจจะเป็นเพราะผมลองทดสอบผ่านตัวบลูทูธโทรศัพท์มือถือด้วยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตัวคาตานะนี่ผมบอกเลยว่าคือรีวิวปุ๊บเนี่ยผมแบบยกนิ้วให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่งบไม่เยอะมากแล้วกันนะครับในราคา 2,990 บาท ไม่เกะกะโต๊ะได้เสียงเบสมีซับวูฟเฟอร์นะครับแต่ว่าเบสอาจจะไม่ได้แน่นหนาหนักมากนะครับแล้วก็เวทีเสียงอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนั้น แล้วก็ที่สำคัญผมลืมบอกไปนะครับตอนแรกเนี่ยผมดูไม่ครบ จริงๆตัว soundbar ตัวนี้นะครับเขาจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านข้างนะครับแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกับตัวพอร์ต USB ที่สามารถใช้ไฟล์เพลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเสียบแล้วก็เปิดฟังเพลงได้เช่นเดียวกันนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีรีโมทถ้าไม่มีรีโมทก็สามารถกดที่ด้านข้างได้อันนี้คือเพิ่งเห็นจริงๆก็เป็นว่าใครที่บอกว่ากำลังมองหาลำโพงดีๆสักตัวหนึ่งในราคาไม่เกิน 3,000 บาทตัว Creative Stage ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครหลายๆคนกำลังมองหาลำโพง soundbar แบบไม่กินพื้นที่เสียงแบบกลางๆพอใช้งานได้ในชีวิตประจำวันดูหนังฟังเพลงเปิดเสียงไม่ดังมากนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ใครที่ชื่นชอบรีวิวดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ